สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาที่แหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ที่พามาที่จุดนี้นะคะเพราะนี่คือพื้นที่แรกๆนะคะที่ถูกพายุปาบึกพัดขึ้นฝั่งเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลังเราเนี่ยนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของความเสียหายที่เกิดขึ้นหลังจากที่ถูกลมพายุของปาบึกเนี่ยซัดขึ้นมาสร้างความเสียหายให้นะคะ
ใช่ ส่วนใหญ่หลักๆ แล้วเราจะเห็นนะคะว่าพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจะเป็นเรื่องของอาคารหรือว่าเพิงพัก ซึ่งโครงสร้างไม่ค่อยแข็งแรง แต่อย่างถ้าเกิดว่าเป็นบ้านที่มีความมั่นคงแข็งแรง ความเสียหายก็จะน้อย จะเสียหายเฉพาะเรื่องของหลังคา หรือว่าบางส่วนของบ้านเท่านั้น และที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
จุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือแนวกันคลื่น ซึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่สามารถช่วยให้แรงของคลื่น หรือว่าลมที่พัดนำน้ำทะเลเข้ามาที่ชายฝั่งเนี่ยลดความรุนแรงที่จะสร้างความเสียหายในพื้นที่ได้มากทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าย้อนมาดูเรื่องของพายุปาบึกเนี่ยนะคะนับว่าเป็นพายุหมุนเขตร้อนรุนแรงลูกที่สามในประวัติศาสตร์ที่พัดเข้ามาด้ามขวานของประเทศไทยถ้าย้อนไปดูลูกแรกที่สร้างความเสียหายแล้วหลายคนเนี่ยยังอยู่ในความทรงจำก็คือพายุโซนร้อนแฮเรียตนะคะเมื่อปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้า ตอนนั้นก็พัดขึ้นฝั่งที่แหลมตะลุมพุกแห่งนี้แหละค่ะ
ค่ะ และลูกที่สอง
ลูกที่สองก็เป็นพายุไต้ฝุ่นเกตอนนั้นนะคะพัดขึ้นฝั่งที่จังหวัดชุมพรเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง อย่างที่บอกไปว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากสองครั้งนั้นเนี่ยทำให้หลายคนนะคะต้องมีการเตรียมแผนรับมือเพื่อลดความสูญเสียจากเหตุการณ์พายุปาบึกในครั้งนี้ค่ะ
ใช่ แต่หนึ่งสิ่งที่เราจะเห็นได้นะคะ การเตรียมตัวและการเตรียมความพร้อมและความสูญเสียที่ไม่ได้เกิดขึ้นมากในครั้งนี้ เกิดจากการเตรียมตัวโดยเฉพาะประชาชนที่
ตื่นตัว
แต่ไม่ตื่นตระหนกนะคะ
ใช่
เนื่องจากว่าทันทีที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างกรมอุตุนิยมวิทยาทราบเรื่องของการก่อตัวของพายุลูกนี้ มีการประกาศเตือนไปยังทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันที
ใช่ค่ะประกาศเตือนฉบับแรกที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกมาก็คือเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตอนนั้นคือจับสัญญาณการก่อตัวของพายุลูกนี้ได้ในทะเลจีนใต้ตอนนั้นยังเป็น depression นะคะแล้วก็ออกประกาศเตือนทันทีหลังจากนั้นค่ะทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวางแผนบูรณาการกันเลยนะคะเพื่อที่จะช่วยกันลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างแต่ละจังหวัดนะคะ ในทุกๆพื้นที่ได้มีการประชุมเตรียมการเตรียมพื้นที่สำหรับประชาชนที่อยู่ในจุดเสี่ยงสำหรับในการเคลื่อนย้ายอพยพเพื่อป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้น และทันทีเมื่อถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเรียกประชุมด่วนผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากทำเนียบรัฐบาลมายัง สิบหก จังหวัดในพื้นที่ภาคใต้เพื่อเน้นย้ำแนวทางการปฏิบัติและกำชับเรื่องของการดูแลประชาชนด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งเนื้อหาในที่ประชุมโดยสรุปคร่าวๆวันนั้นเนี่ยนะคะ ทุกจังหวัดที่วิดีโอคอนเฟอเรนซ์เข้ามากับนายกรัฐมนตรี ได้เตรียมการไว้หมดเรียบร้อยแล้ว อย่างที่คุณปวีณาบอกไปจุดอพยพเตรียมไว้แล้วนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นการวางแผนตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุ ในขณะเกิดเหตุจะทำอะไร และหลังเกิดเหตุจะมีการเข้าไปฟื้นฟูเยียวยา และช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างค่ะ
ใช่ค่ะในขณะที่ในพื้นที่เองก็เตรียมการอย่างเรียบร้อยและเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการอพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงนะคะออกจากพื้นที่เพื่อที่จะลดความเสียหายที่เกิดขึ้นจนกระทั่งถึงในช่วงเช้าของวันที่ สี่ มกราคมเพื่อให้เป็นการเก็บตกในรอบสุดท้ายเจ้าหน้าที่ทั้งฝ่ายปกครองรวมถึงเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยลงไปพื้นที่เพื่อที่จะสแกนกันอีกครั้งหนึ่งให้ประชาชนที่อยู่ในทุกๆพื้นที่ขอความร่วมมือในเรื่องของการอพยพบางคนเป็นห่วงบ้านเรือนเจ้าหน้าที่ก็มีการจัดเวรยามเพื่อที่จะเฝ้าให้ประชาชนนั้นผ่อนคลายความตึงเครียดและความกังวลใจกับความสูญเสียด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเรียกว่าครั้งนี้นะคะหลังจากที่เจ้าหน้าที่มีการออกมาประกาศเตือนและขอร้องให้อพยพหลายคนก็ปฏิบัติตามคำแนะนำเนื่องจากมีบทเรียนจากครั้งแรกๆที่ผ่านมานะคะเรียกว่าทุกคนเนี่ยบอกเลยว่ามีสตินะคะตื่นตัวไม่ประมาทเก็บของขึ้นสู่ที่สูงเก็บทรัพย์สินแล้วก็เอาตัวเองออกไปไปอยู่ในที่ปลอดภัยนะคะแล้ววันนี้นะคะเราจะพาไปพูดคุยกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวันที่พายุโซนร้อนปาบึกพัดขึ้นฝั่งเมื่อวันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
บ้านอยู่ได้
เอาอยู่ได้
เพราะว่า
บอกผมเคยถามว่ากับวิศวกรไม่ไว้ผมตั้งใจเลยว่าผมเคย
ครับ ผมผมได้
เคยโดนนี่ตั้งเรารู้นี่ว่านี่ไปอยู่แต่วัว
ผมอยู่ในนี้ในบ้านอื่น
โอ้
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับคุณลุงกำนันนะคะซึ่งเป็นกำนันของพื้นที่ที่
บ้านแหลมตะลุมพุกแห่งนี้นะคะนี่กำนันประยุทธ์นะคะอีกรอบหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีอีกรอบหนึ่งค่ะ
นี่ค่ะกำนันค่ะคุณลุงสวัสดีอีกรอบหนึ่งกำนันเล่าให้ฟังหน่อยวันนั้นที่พายุมาเนี่ยแรงไหมคะ
ค่ะ
แรงมากเลยครับ
ค่ะ
แรงแรงครับมัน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 เริ่มตั้งแต่สิบโมงเช้าวันที่เสียครับ
ค่ะ
ค่ะ
มันเริ่มมันเริ่มกระหน่ำลงมาแต่ที่มันน่ากลัวก็คือมันเป็นเมฆบางๆที่มันมันกดลงมาเลียดหลังคาเลยนะ
ค่ะ
อืม
มันกดเป็นละอองน้ำมาเลยมันกระหน่ำอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
อืม
มันกระหน่ำอยู่ประมาณสักที่มันหมุนจริงๆตีสองห้าสิบแปดนาที
ค่ะ
ค่ะ
ที่มันเปลี่ยนทิศ
ค่ะ
ช่วงเช้ามันมาตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ
พอตีสองห้าสิบแปดนาทีนะครับบ่ายตีสองห้าสิบแปดนาทีลมมันเปลี่ยนทิศเป็นตะวันออก
ค่ะ
บ่ายสองห้าสิบแปดนาทีอ่า
บ่ายสองห้าสิบแปดนาทีครับมันเป็นตะวันออกทีนี้มันหมุนมันมันหมุนแล้วทีนี้มันรุนแรงมากเลยมันหมุนผมนึกว่าผมว่าถ้าผมสันนิษฐานว่าน่าก็น่าจะเป็นศูนย์กลางพายุมันหมุนเลยทีเนี้ย
ค่ะ
ละอองน้ำที่ไม่ที่ที่ไม่แรงเมื่อเมื่อเช้านะยังพอทน พอบ่ายสองกว่าเนี่ยมันเริ่มหมุนเลย มันมันกดมาอย่างนี้เลย
อืม
มันกดอย่างนี้เลย
ค่ะ
เห็นแล้วกลัวไหมตอนนั้นนะคะ
ก็ไม่กลัวครับถ้ากลัวไม่หนีจะดูมันสักครั้งหนึ่งไงครับในชีวิตนะครับจะดูมันไง
ค่ะ
นะแต่ว่าจะดูมันมันกดลงมาเลยแล้วมันหมุนเลย
ค่ะ
อือฮึ
ระยะสักยี่สิบเมตรเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลยนะเป็นละอองน้ำหมดเลยตอนที่มันหมุนนะครับมันหมุนอยู่อย่างนี้ บ่ายสามโมงสามสิบห้านาที
ค่ะ
ถึงจุดหมุนแต่ยังแรงเหมือนเดิม
ค่ะ
มันไปทุเลาเมื่อเกือบเกือบห้าโมง
ค่ะ
ครับเนี่ย
ค่ะ
ตัวนี้ครับ
แล้วพอพายุเข้ามาแรงแบบที่เราเห็นแบบนี้แล้วอะค่ะจริงพอในพื้นที่เรามาดูสำรวจหลังจากนั้นเป็นยังไงบ้าง
หลังจากนั้นความเสียหายน้อยกว่าเมื่อก่อนเยอะ
ค่ะ
นั่นสาเหตุเพราะบ้านเรือนเราถาวรกว่าเมื่อก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่มีล้มไม่มีตายไม่มีล้มเจ็บ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เราปลอดภัยนะครับเพราะได้ได้รับความร่วมมือจากทุกหน่วยงาน
ค่ะ ค่ะ
ทหารตำรวจชลประทานทุกหน่วยมาช่วยเราหมดเลยนะครับความเสียหายเราเลยเกิดน้อยมากครับเพราะเราเตรียมความพร้อมไว้ดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าประกาศเสียงตามสายตลอด
ประกาศเสียงตามสายครับเสียงตามสายตลอดว่าตอนนี้ต้องอพยพเลยนะเสียงตามสายลูกบ้านว่ารถพร้อมเลยครับจะมารับ
แล้วชาวบ้านก็ไปกันไม่มีไม่มีใครที่แบบว่ายังไม่ไป
ชาวบ้านก็ไปครับ ไม่อยู่ครับ ไปหมดเลยครับผมประชุมที่อำเภอวันวันที่สี่ครับ
อ่า
ค่ะ
บอกว่าต้องอพยพผมยังประชุมไม่เสร็จเลยลูกบ้านผมผมวิ่งกลับบ้านลูกบ้านผมเต็มหมดแล้วที่ศาลาอำเภอที่ศูนย์อพยพนะครับ
ค่ะ
ครับผมไปเที่ยวห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนที่ผมประชุมช่วงเช้าที่อำเภอครับ
ค่ะ อย่างอย่างคุณลุงเนี่ยบอกว่าสมัยแฮเรียตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
กับกับแต่แรกก็พอมันพอๆกับความความเร็วของลมครับ มันพอๆกันแต่ว่าถ้าว่าเรื่อง
เสียหาย
การเสียหายนี่มันเสียหายน้อยเพราะว่าของบ้านทุกวันมันมันพิษกับแต่แรก คือว่าบ้านมันถาวรเป็นบ้านตึกมั่งบ้านมุงเมืองแต่แรกมันเป็นบ้านกันจาก เออไม่ถาวรเลยลมมาจาก
เราไปหมดเนาะ
<laughs> แล้วก็ไปหมดเลย
แล้วคราวนู้นเขามีการแจ้งเตือนให้อพยพอะไรเหมือนครั้งนี้ไหม
นั่นแหละ ไม่มีเลยตอนนั้นไม่รู้เลยไม่ความมาอยู่ลอยตั้งลอยอยู่อยู่แก่บ้านต่างเพนนะ บางทีตอนนั้นหมดกับมันเป็นวิทยุ ไอ เอส เอ็ม มัน ไอ เอส เอ็ม ก็มันมันพอกามันมีซะค่อยบอกกันเลยซะว่าตีว่าผมรู้ครับมันแต่ว่าวิทยุก็ยังอยู่สักกี่เครื่องตั้งตำบลไม่รู้ยังเสียเครื่องไม่อยู่ตอนนั้นในแบบเครื่องเยอะๆแต่ว่า
ไม่ว่ามีต้องเพื่อ
เออสองเครื่องว่าสามเครื่องมันตามมันเลยตกลงบางทีเขาบอกก็ชาวบ้านไม่ได้เคยโดนเนี่ยก็ไม่สนใจเลยไม่สนใจ
ค่ะ
นะแต่พอพอแล้วพอโดนของกินก็ <laughs> กันนี่ได้เลยแหละกันตกลง
เสียเยอะใช่ไหม
เสียหาย
เสียหายหมดเลยครับ
แล้วพออย่างนี้พอรอบนี้เขาแจ้งเตือนกันนะคะคิดว่าการแจ้งเตือนล่วงหน้าแบบนี้มันช่วยยังไงเราได้บ้าง
โอ้ครับมัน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 พอเตือนถึงกับมันเกิดการเข้าการเข้ามารับก็เกิดความตื่นตัวก็เขา ก็ไปกันเลยทีนี้ก็มันสะดวกก็ลดลาเลยทุกวันมันพิกกับแต่แรกแต่แรกเรือเครื่องมันก็ไม่ใช่มีนี่มีแต่เรือเจ้วเรือพายนะเรือเครื่องไม่รู้ว่ามีอยู่สักสิบลำมานู่นทางตำบลตอนนั้นเออมันพบนี่หลอดจากเรือยุ่นเรือยุ่นลำเย้ยนะมันหลอดไปดักดักสักสิบขวดได้แต่ว่าเรือยุ่นลำนั้นนั้นพอเอาที่พอแบกผมลงไป อยู่ในเรือยุ่นนั้นที่ได้หลอดนั้นถ้าไม่ได้เรือยุ่นลำนั้นครับผมก็ไม่รู้จะตายชีวิตเมื่อไรตอนนั้นไว้เป็นปันปื้อ
พอทีนี้แล้วเขาเตือนเราก็เลยไปเลย
ครั้งนี้ ไปเลย
ไปเลยครับผมก็ถือว่าไม่ประมาทเลยเลยครับผมอยู่กับเราอีกขาวเลยเราเราเลยเรา สมบัติเราเล็กๆน้อยๆตามนี้ก็หวากันแล้ว
ค่ะกำนันคะพูดถึงความตื่นตัวของประชาชนรอบนี้เป็นยังไงคะ
ครับผม ตื่นตัวมากเลยครับเตรียมความพร้อมมากเลยเพราะเรากระจายข่าวว่าตรงนี้ท่านโดยท่านผู้ว่าเป็นผู้มามาอพยพเองเลยนะวันนั้นนะครับท่านเข้ามาเองเลยท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอมาหมดทุกหน่วยงานเลย
ค่ะ
มาอพยพเราครับวันนั้นนะครับท่านมาทำพิธีบวงสรวงด้วยครับก่อนพายุจะลงครับ
ค่ะ
ท่านมากับตัวเองนะครับหลังจากนั้นลูกบ้านเราทยอยหนีหมดเลย ครับคนคนที่กลัวที่สุดก็คือผู้เฒ่าผู้แก่ที่รอดจากวัดไปสู่หน้าครับ เพราะเขาเคยเดินเยอะ
ค่ะ
ผู้เฒ่าผู้แก่จะกลัวมากเลยแต่ถ้าเป็นคนรุ่นรุ่นผมอย่างเนี้ยก็ไม่เท่าไหร่
ค่ะ อ๋อ
ครับผมตั้งตัวได้แต่ครับผม
แล้วเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติด้วยอย่างนี้ไหมคะ
ธรรมชาติเราไม่ชนะแต่ต้องเรียนรู้ว่าต้องเสียหายน้อยที่สุด
ค่ะ
ครับผมอย่างครั้งนี้เห็นไหมเสียหายน้อยเสียหายน้อยที่สุดเลย
ค่ะ
ครับผมครั้งนี้ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะเจ็บไม่มีตายไม่มีทรัพย์สินแต่พวกเรือประมงพื้นบ้านไม่เสียหายไม่สูญนะครับ
ค่ะ
นะครับเราปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทรัพย์สินไม่ค่อยห่วงส่วนหนึ่งคิดว่าอาคารที่พ่อมาสร้างให้โรงเรียนนะครับเป็นอาคารหลบภัยพ่อหลวงให้งบประมาณสร้างก้อนแรกเลยห้าล้านบาทเมื่อปีห้าสี่แล้วก็อบจสมทบอีกเก้าล้านกว่าอาคารหลังนั้นวิศวะบอกว่าทานความเร็วลมได้สองร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แน่แน่แน่
ค่ะ
ชาวบ้านเลยมีความมั่นใจว่าตรงนั้นปลอดภัย
อ๋อ
และมันก็ปลอดภัยจริงๆครับที่พ่อสร้างให้เรา
ค่ะ
ครับผม ครับ ครับปลอดภัยจริงๆครับ
นี่ถือว่าเป็นเพียงหนึ่งเสียงสะท้อนนะคะที่บอกว่าทุกคนเนี่ยมีความตื่นตัวแล้วก็เตรียมความพร้อมเป็นอย่างดีนอกจากชาวบ้านที่นี่แล้วนะคะชาวบ้านอีกหลายๆจุดเนี่ยก็มีการตื่นตัวพอประกาศแจ้งเตือนปั๊บอพยพทันทีเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
วันที่สามมันก็ให้เตรียมตัวเลยคอยเก็บของแต่ว่าสำคัญนั้นปากไป
เออแล้วเรา
เราก็เก็บไป เขาก็มารับกัน
ก็ไปบัตรตาม
อ่า ถ้าไม่ไปไม่ได้แล้วน้องอยู่บันเนียนคือว่าที่ให้ลูกเรามากว่าเลย
คือแจ้งเตือนไว้ครอบแจ้งมาก็ว่าไม่แจ้งเตือนแจ้งกันอย่างนักตึงชีวิตก็ยังไม่ไกลรอดกับผมเพราะมันแรงเกินที่ทางคนในแจ้งเตือนรู้สึกว่าในขยับขยายคนก่อนแต่สับพินก็มันแจ้งมากกว่าแล้วแรกแต่นะแต่ว่าคนก็รู้สึกว่าเนี่ยเก๋ก็ได้แจ้งเตือนมันได้ได้รอดชีวิตไว้กับผม
ดีมากครับดีมากครับ ถ้าว่าไม่มีการเตือนคือเอาไม่ทันนะครับเอาไปยกคนไม่ทัน คือทหารก็มาช่วยกันนะครับ
ค่ะ ไปเนาะ และในทุกๆศูนย์อพยพนะคะก็มีการจัดเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปดูแลเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนอย่างดีที่สุดค่ะหนึ่งในสิ่งที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญและนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ก็คือโรงครัวพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานความห่วงใยความช่วยเหลือมายังพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะ
ค่ะแน่นอนนะคะนอกจากเรื่องของความกังวลใจเรื่องของพายุที่จะเข้ามาและทำให้หลายคนมีความทุกข์ใจ กับผลกระทบของพายุที่กำลังเข้ามาแต่ความท้องเนี่ยแหละค่ะก็จะทำให้ความกังวลใจต่างๆนั้นรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นและเริ่มมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยนะคะกับเจ้าหน้าที่ที่มาปฏิบัติงานที่นี่หลายคนบอกว่าในช่วงที่พายุเข้ามาแต่โรงครัวพระราชทานแห่งนี้ต้องเดินทางเข้ามาในพื้นที่เพื่อที่จะมาช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลงพื้นที่มากันกี่วันแล้วอะคะ
ตั้งแต่วันที่สี่อะค่ะ
วันที่สี่ใช่ไหมคะที่เรามาจากหน่วยไหนยังไงบ้าง
สี่มกรา มาจากสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการพัฒนาค่ะกองทัพไทยค่ะ
ค่ะ ค่ะเรามาทำกับข้าวอะไรบ้างคะ
มีเป็นผัดผัดกะเพราค่ะ แล้วก็มีผัดผัดพริกแกงไก่อะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าส่วนมีชาวบ้านที่ว่าเป็นอิสลามด้วยค่ะ ก็เลยเน้นไก่อะค่ะ จะไม่ทำหมู
ค่ะ เรามีการสลับสับเปลี่ยนจุดที่ลงไปดูแลประชาชนยังไงบ้างอะคะ
ใช่ค่ะก็วันเมื่อเมื่อวันที่สี่อะค่ะ จะไปที่ตรงปากปากพนังอะค่ะ แล้วก็วันนี้ก็มาที่แหลมตะลุมพุกค่ะ
ค่ะ
ค่ะมาสองรอบนะคะ
ค่ะคือย้ายไปเรื่อยๆในแต่ละวันใช่ไหมคะเรามาทำอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราเห็นเราได้มามอบทำอาหารให้กับประชาชนความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ คือเราเห็นประชาชนมีความทุกข์นะคะเราก็ได้ได้มาช่วยแล้วก็ดีใจอะค่ะก็ดีใจถึงจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็มีความสุขค่ะ
ค่ะ
เหนื่อยกันไหมอะคะเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ ทำตั้งแต่กี่โมงคะอาหาร
ตื่นมากันตั้งแต่
หกโมงเช้าแล้วเราต้องทำอาหารที่มามอบให้กับประชาชนกี่โมงอะคะ ทุกๆวัน
เรื่อยๆบางวันก็สองทุ่มบ้างสามทุ่มบ้างครับแล้วแต่ครับ ครับเป็นบางวันแล้วแต่ความต้องการของประชาชน
ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสองทุ่มเลยโอ้โ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
ห
เหนื่อยแต่ก็ยังทำเนาะ
ครับมีความสุขครับเห็นประชาชนยิ้มได้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
นี่ถือว่าเป็นเพียงหนึ่งกลุ่มเท่านั้นนะคะซึ่งจริงๆจากการที่เราพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เนี่ยเจ้าหน้าที่ทุกคนบอกเลยว่าถึงแม้จะเหนื่อยบางคนนอนน้อยแต่ทุกคนรู้สึกว่าอิ่มใจที่ได้ทำและยิ่งเห็นประชาชนรู้สึกผ่อนคลายความทุกข์ไปเนี่ยเขาจะรู้สึกเหมือนกับมีความสุขไปด้วยมีรอยยิ้มให้แก่กันไปด้วย
ใช่ค่ะรวมถึงพี่ๆน้องๆจิตอาสานะคะที่เข้ามาช่วยเหลือฟื้นฟูความเดือดร้อนให้กับพี่น้องที่ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ด้วยค่ะนี่นะคะ ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นแน่นอนนะคะแม้จะมีการเตรียมแผนรับมือกันไว้อย่างเต็มที่แล้วก็ตามแต่ว่าความเสียหายเนี่ยก็คงยังไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ทั้งหมด ร้อ เปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อมีความเสียหายนะคะก็จะต้องเร่งเข้ามาฟื้นฟูกันโดยเฉพาะบ้านซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะ
ใช่ค่ะแน่นอนถึงแม้ว่ากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจะสรุปตัวเลขบ้านที่เสียหายจากพายุที่เข้ามาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าหลังแต่หนึ่งสิ่งที่เราจะเห็นก็คือภาพของการเข้ามาช่วยเหลือและซ่อมแซมเพราะว่าบ้านที่พังเสียหายบางทีประชาชนอยู่ไม่ได้แต่ภาครัฐห่รือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ได้ให้ประชาชนนั้นซ่อมบ้านเพียงลำพังก็จะเห็นความร่วมมือร่วมใจแบบนี้ค่ะ
ใช ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองไปพูดคุยนะคะกับพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่เขาลงพื้นที่มาช่วยเหลือชาวบ้านในครั้งนี้กันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โหอันนี้ลงพื้นที่กันมาตั้งแต่วันไหนอะคะ
ทหารลงพื้นที่ตรงนี้นะคะเป็นบ้านหมู่สามตำบลแหลมตะลุมพุกนะคะลงพื้นที่มาตั้งแต่วันที่ห้าค่ะเพื่อมาสำรวจความเสียหายในเบื้องต้นซึ่งหมู่บ้านหมู่สองกับหมู่สามจะเป็นหมู่บ้านที่ติดชายทะเลเลยก็จะได้รับผลกระทบที่ รุนแรงหน่อยนะคะก็ หมู่บ้านแถบทางนี้ก็จะโดน หลังคาพายุโดนหลังคา พัดไปหลายหลังแล้วก็มีพื้นที่ที่แบบว่า ในบ้านนะคะจะมีดินโคลนที่พัดเข้าบ้านก็จะเข้ามาช่วยซ่อมแซม ช่วยทำความสะอาดนะคะในวันแรกในวันที่ห้าที่เข้ามาก็สำรวจความเสียหายเบื้องต้นค่ะแล้วเมื่อวานวันที่หกก็จะมาเริ่มเปลี่ยนหลังคาเปลี่ยนกระเบื้องให้ก่อนค่ะ
เพื่อให้เข้าไปอยู่อาศัยได้ก่อนใช่ไหมคะอ๋อ
ได้ค่ะใช่ค่ะ ก็จะ เรียงลำดับความเสียหายค่ะบ้านไหนที่เป็นเยอะโดนเยอะก็จะรีบ ดำเนินการให้ก่อนค่ะ
ค่ะเห็นว่าเมื่อกี้ก่อนที่จะลงมือทำเนี่ยเราต้องพูดคุยทำความเข้าใจกับชาวบ้านด้วยเจ้าของบ้านยังไงเราคุยยังไงบ้างอะ
ใช่ค่ะก็เราก็จะบอกว่าเราเนี่ยนะคะเป็นทีมงานที่มาจากของกองทัพบกนะคะกองทัพบกช่วยเหลือประชาชนก็จะเข้ามาบอกประชาชนว่าเรามาช่วยเหลือในการซ่อมแซมบ้านเพื่อให้ชาวบ้านได้อยู่ได้ปกตินะคะก็จะทำความเข้าใจกับเขาก่อนเพราะว่า
อาจจะขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ทำงานนิดนึ่งใช่ไหมคะ
ใช ใช่ค่ะแล้วก็เพื่ออำนวยความสะดวกก็คือ คนที่อยู่ในบ้านก็จะอำนวยความสะดวกในบ้านของเขาแล้วก็อาจจะช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้พักอาศัยอยู่ก็อาจจะพักอาศัยบ้านใกล้เคียงก่อนค่ะ
เหนื่อยกันไหมอะคะ
เพื่อประชาชนค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ข้างบนเหนื่อยกันไหมคะ
เยี่ยมยอดเลยนะคะทุกคนที่มาช่วยเหลือนะคะสำหรับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้แต่ว่าไม่เฉพาะคนที่เดินทางมาช่วยเหลือในเรื่องของการสร้างบ้านซ่อมแซมบ้านเรือนเท่านั้นเท่าที่เราลงพื้นที่มานะคะคุณผู้ชมเราจะเห็นเลยว่ามีเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือทันทีทันทีที่พายุเนี่ยเริ่มที่จะสงบคนเข้าพื้นที่ได้แม้กระทั่งไฟฟ้า
ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเตรียมแผนกันไว้ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุเพราะฉะนั้นเมื่อเหตุการณ์สงบเจ้าหน้าที่ก็สามารถลงปฏิบัติหน้าที่ได้ทันทีทำให้การฟื้นฟูอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันทำได้อย่างรวดเร็วนะคะเดี๋ยวลองไปฟังความรู้สึกของเจ้าหน้าที่ที่เขาปฏิบัติงานในครั้งนี้กันค่ะ
ค่ะ
นี่มากี่วันแล้วคะ
เอาสองวันแล้วครับ
สองสองวันแล้วครับ
สองวันแล้วนอนแล้วกินข้าวยังไงอ่ะ
ก็ก็
ก็ข้าวเขาเอามาทางไฟฟ้าก็เอามาส่งให้
ก็คือกินกันตรงนี้เลยใช่ไหม
อ่าหน้างานตลอด
ใช่ครับใช่
ซ่อมอยู่จุดไหนก็
กินจุดนั้น
อ๋อซ่อมจุดไหนกินจุดนั้นแล้วไม่
ก็ เมื่อคืนก็ตีหนึ่งครึ่ง
ฮะ
เมื่อคืนก็ตีหนึ่งครึ่งนอน
เสร็จแล้วเหรอคะ
ก็ใช่ทำตรงนั้นที่สาย
นอนตีหนึ่งครึ่ง
นอนที่สาม
นอนตีสามตื่นกี่โมงอ่ะ
แล้วก็ตื่นหกโมง
หกโมงเช้า
หกโมงเช้าเออแล้วก็มาต่อแล้วก็สองสองที่ที่นู่นแล้วก็วิ่งมานี่อีกตอนเที่ยง
เช้า โอ้โหแล้วนี่เราต้องทำอีกกี่วัน
ก็จนกว่าจะเสร็จไม่มีกำหนด
ก็ดีใจครับที่ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนว่าเออของผมนี่เป็นกรมชลประทานสำนักเครื่องจักรกลนะฮะมาช่วยเอาเครื่องสูบน้ำมาช่วย
แล้วก็ทำงานกันทั้งวันทั้งคืนเลยใช่ไหม
ใช่ครับยี่สิบสี่ชั่วโมง
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยฮะ
พอมาแบบเห็นตอนแรกๆโหมันดูหนักหน่วงมาก
ไม่ไม่ท้อครับเพราะว่าเราวางแผนไว้แล้วเอ่อก็รู้ว่าพายุจะเข้านี่ก็เอ่อ เอาเตรียมเครื่องจักรเข้ามาตั้งไว้ในพื้นที่อยู่แล้ว
แล้วอย่างความรู้สึกเราอะ แบบดีใจไหมอย่างน้อยก็เป็นหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลือชาวนคร
ใช่ใช่ใช่ดีใจครับผมอยู่นครด้วยแล้วก็ เอ่อช่วยเหลือพื้นที่ในในภาคใต้เนี่ย ทั้งหมด ก็มาช่วยพี่น้องที่นครนี่ก็ดีใจมาก
นอกเหนือจากการเข้ามาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเพื่อให้ประชาชนได้กลับมาใช้ชีวิตกันตามปกติแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาไฟฟ้าปัญหาที่อยู่อาศัยหรือว่าปัญหาการติดต่อสื่อสารอีกหนึ่งสิ่งที่มีความสำคัญในตอนนี้ก็คือการลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีโดยเฉพาะในจังหวัดที่ทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานแล้วก็สรุปตัวเลขความเสียหายออกมาพี่น้องเกษตรกรที่บ้านเรือนเสียหายเรือกสวนไร่นาเสียหายอุปกรณ์การประกอบอาชีพเสียหายพี่น้องผู้ประกอบการเสียหายนะคะตอนนี้อีกไม่นานก็จะได้รับความช่วยเหลือค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขามีการวางมาตรการกำหนดมาตรการเตรียมพร้อมรองรับและให้การช่วยเหลือประชาชนเอาไว้แล้วนะคะโดยเฉพาะใครที่กำลังกลุ้มอกกลุ้มใจเรื่องของปัญหาหนี้สินอย่างธนาคารภาครัฐเองก็มีการออกมาตรการไม่ว่าจะเป็นการพักชำระหนี้หรือว่าการให้กู้ในอัตราดอกเบี้ยต่ำเพื่อที่จะให้ประชาชนมีเงินทุนหมุนเวียนมาประกอบอาชีพแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างยั่งยืนด้วยและที่สำคัญค่ะเพื่อเป็นการให้ขวัญกำลังใจและให้การทำงานนั้นเป็นไปในทิศทางเดียวกันวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเพื่อที่จะมาเยี่ยมเยียนประชาชนผู้ประสบภัยในพื้นที่ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยเหลือประชาชนพร้อมทั้งมาแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ แน่นอนนะคะว่าไม่มีใครอยากให้เกิดความสูญเสียแบบนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นรัฐบาลนะคะก็จะเดินหน้าพัฒนาการทำงานเพื่อรับมือกับภัยพิบัติในครั้งต่อไปให้ดียิ่งยิ่งขึ้นค่ะ
หมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยแล้วนะคะเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ